สวัสดีครับผม Thep meesanu นะครับผมวันนี้เทพก็พาทุกคนมาอยู่ที่ BTS ศาลาแดงนะครับผมซึ่ง BTS ศาลาแดงเรานะครับผมจะเชื่อมต่อกับ MRT สีลมนะครับผม ซึ่งวันนี้เทพจะพาทุกคนไปชมสวนลอยฟ้านะครับเปิดใหม่เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ครับสิ่งที่คนนี่กำลังเห็นนะครับผม นี่ก็จะเป็นสวนลอยฟ้าเปิดใหม่นะครับผม เป็นเซ็นทรัลพาร์คหรือเซ็นทรัล ดุสิตนั่นเองนะครับผมจะเชื่อมต่อกับ BTS ศาลาแดง นะครับแล้วก็ MRT สีลมด้วยนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะครับผมช่วงเวลานี้ สวนดอกไม้เต็มเลยนะครับ ด้านล่าง ก็จะมี พวกเจ้าหน้าที่กำลังเก็บ ความระเบียบเรียบร้อยนะครับผม หรือกำลังสร้าง อะไรต่อเราไม่แน่ใจนะครับทุกคน วันนี้เทพจะพาทุกคนมาชมความสวยงาม ของ สวนลอยฟ้านะครับผม แต่ตอนนี้เป็น ทางสกายวอล์กก่อนนะครับผมมาชมสกายวอล์กกันก่อน มุมนี้สวยงามมากๆเลยนะครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวเทพขอพักกล้องก่อนนะครับแล้วเราก็จะพาทุกคนขึ้นไป ชมด้านบนกันนะครับ ทุกคนตอนนี้เทพก็พาทุกคนมาอยู่ชั้น 6 แล้วนะครับผม ของอาคารเซ็นทรัลพาร์คนะครับ เดี๋ยวเราไปชมความสวยงามภายในสวนลอยฟ้ากันเลย นะครับเมื่อสักครู่เทพก็ขึ้นลิฟต์ ขึ้นมาจนถึงชั้น 6 นะครับทุกคน บรรยากาศดีมากเลย มีน้ำพุด้วยนะครับผม มีน้ำพุแล้วก็มีน้ำตกด้วยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นสะพานสกายวอล์กนะครับผม สวยงามจริงๆ ช่วงนี้ฝนก็เริ่มตกลงมาแล้วนะครับผม เริ่มลงเม็ดแล้วนะครับฝน อาจจะมีเสียงลมเข้าไมค์บ้างนะครับ เพราะว่า ด้านบนนี่ลมแรงจริงๆทุกคนต้องขออภัยนะครับ ด้านหน้าเราก็เป็นน้ำตกนะครับ สวยงามมากนะครับ นักท่องเที่ยวเต็มเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเทพจะพาทุกคนเดินขึ้น ทางสกายวอล์กนะครับ ทางเดินทางเท้านะครับ ว้าว สวยงามจริงๆนะทุกคน ช่วงนี้ ก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ลงคลิปสักเท่าไหร่นะทุกคน เนื่องจาก เข้าฤดูฝนเนาะ เดินทางไปไหนก็ ไม่ค่อยสะดวกนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็ไม่ค่อยสบาย ด้วยแหละนะครับ เลยทำให้เราไม่ค่อยมีเวลาได้ถ่าย คลิป หรือเดินทางไปไหนมาไหน นะครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนกันก่อนเนาะ แล้วก็เดินไปด้านฝั่งนู้นนะครับ สวยงามมากจริงๆนะครับทุกคน มุมนี้นี่มองเห็น บริเวณด้านล่างของสวนลุมพินีอย่าง 360 องศาเลยนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะครับ นี่ทุกคนเดี๋ยวเรามาชมดอกไม้กันบ้างเนาะ สวยงามมากๆเลยนะครับเนี่ย ดอกขาวๆนะครับ มุมนี้ก็มีนะครับ ตอนที่ยังไม่ได้เดินขึ้นมานะครับผม นึกว่าจะด้านบนจะเป็นสวนเล็กๆนะครับ พอเดินขึ้นมาแล้วนี่โอ้สวนใหญ่มากนะครับแล้วก็สวยมากจริงๆทุกคน เพื่อนๆ FC ที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนี้ก็อย่าลืม หาเวลาขึ้นมาถ่ายรูปเก็บภาพสวยๆนะครับผม บน ชั้น 6 นะครับผม ที่ห้างเซ็นทรัลพาร์คนะครับผมหรือเซ็นทรัลดุสิตนะครับผม อย่าลืมหาเวลา มาถ่ายนะครับผม เก็บภาพสวยๆนะครับผมไปอวดเพื่อนอวดแฟน หรือไปอวดญาติ ที่บ้านเราได้นะครับผม เราเดินไปทางนี้กันนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับผมวันอังคารที่ 9 นะครับ 9 กันยา 2568 นะครับ
อยากเห็นสวนลุม ยากไหมวะ
สวยงามจริงๆนะทุกคน เมื่อสักครู่นี้มีเม็ดฝนครับ ช่วงนี้ไม่มีเม็ดฝนละ ท้องฟ้าเปิดแล้วนะครับ ช่วงนี้ เอาแน่เอานอนกับน้องฝนไม่ได้นะครับ ไม่รู้ว่าน้องฝนจะตกลงเวลาไหนนะครับ ทางที่ดีก็เดินทางไปไหนมาไหนก็แนะนำให้เอาเสื้อกันฝนแล้วก็ร่มไปด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไม่สบายนะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาด้านล่างแล้ว ด้านบนนี่บรรยากาศอย่างดีเลยนะทุกคน ไม่เหมือนตอนที่เวลาที่เทพขับแก๊ปเลยนะ ร้อนแผ่วเลย
ก็ ข้าวซอย ข้าวซอยเนื้อแล้วก็อยู่
ด้านล่างก็มีดอกไม้ให้เราได้ชมนะครับผม แล้วก็มุม เก็บภาพเซลฟี่ให้เราได้ถ่ายรูปสวยๆด้วย ดอกไม้อย่างเยอะเลยทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11 โมงกับอีก 25 นาทีนะครับผม ใกล้เที่ยงแล้ว
ลูกสาวอยู่ใน
เทพก็จะพาทุกคนไปชม ภาพบรรยากาศภายในสวนลอยฟ้านะครับผม ทุกมุมกันเลยนะครับวันนี้ เดี๋ยวเราไปมุมด้านนู้นกันบ้าง แล้วค่อยเดินลงไปด้านล่างนะครับผม ทุกคนที่ ไม่เคยมาแล้วก็มาที่นี่ไม่ต้องกลัวหลงนะครับ เพราะว่าทางที่นี่เรามีเจ้าหน้าที่รปภ.นะครับคอยแนะนำ กับ เรานะครับผมว่าจะขึ้นมา ชั้น 6 ยังไงนะครับ นี่นะครับ ที่รปภ.เราแนะนำอย่างดีเลย รอบๆกำแพงก็จะมี ดอกไม้ ครับเต็มเลยนะครับเนี่ย ปลูกเต็มเลยนะครับนี่กำลังปลูกใหม่ๆเลย พอที่แล้วเนาะช่วงนี้หน้าฝนนะครับ เราก็จะเห็น ทางรถไฟฟ้า BTS อย่างชัดเจนเลยนะครับเนี่ยนะครับสวยงามจริงๆนะครับ มุมด้านบนเนี่ย ตอนนี้รถไฟฟ้า BTS กำลังจะเข้าเทียบสถานี ศาลาแดงนะครับ มาแล้วโอ้
คนติด ชั้นล่าง ก็คือได้วิวชั้นเก้า
ช่วงนี้เขาก็เปิดให้เราเดิน ขึ้นเข้ามาชม สวนนะครับฟรีนะครับ เราเดินวนกลับไปที่เดิมนะครับ เมื่อสักครู่นี้ยังไม่ได้พาทุกคนเดินลงไปชั้นด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราเดินกันเลย สวนลอยฟ้าที่เซ็นทรัลพาร์คนะครับ เพิ่งเปิดใหม่ได้เพียงไม่กี่วันเองนะครับทุกคน น่าจะประมาณ 6-7 วัน ได้นะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราเดินลงด้านนี้นะครับ ให้ สามสาวนิสิตนักศึกษาเดินนำหน้านะทุกคน โอ้ยนักท่องเที่ยวเต็มเลยครับ มุมนี้อย่างสวยเลยทุกคน มีน้ำตกไหลลงมาด้วยนะครับ เหมาะกับการมาพักผ่อนหย่อนคลายมากนะครับ ถ้าอยากให้ดีเนาะน่าจะมีกาแฟ นั่งจิบด้วยเนาะทุกคน ได้ feel เลยแหละผมว่า
เจ๊หมวยลงไปไหมลงมาเดินไหมกูถ่ายจากทางนี้ให้ ลงไปนะ
โอ้ยนักท่องเที่ยวมุมนี้เต็มเลยครับ
ตอนนั้นเข้าใจว่าไม่
เดินลงได้สองทางนะถ้าเราเดินลงด้านนู้นกันก่อนดีกว่า
สี่ อยากจับนะ
ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกนะครับผม สวยงามจริงๆมุมนี้นะครับ มุมนี้ก็จะเป็นมุมแบบว่าให้เรามาสามารถมาพักผ่อนนะครับนั่งจิบกาแฟเย็นๆได้นะครับทุกคนมุมนี้ จิบกาแฟพร้อมถ่ายรูปสวยๆนะครับ พร้อมมีที่วางนะครับผม เป็นชั้นวางกระโปรงกระเป๋านะครับ แล้วก็ถ่ายรูปภาพบรรยากาศ บริเวณด้านล่างนะครับ ได้อย่างสวยงามจริงๆทุกคน ครับไป เราเดินต่อกันเลย เดินขึ้น ไปที่เดิมนะครับ เมื่อสักครู่ยังไม่ได้ไปฝั่งตรงนู้นเลย ผมนี่ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยถึงหลงรักประเทศไทย ประเทศไทยเรานี่เป็นประเทศที่แบบว่าไม่หยุดพัฒนานะครับผม พัฒนาตลอดนะครับ
น่ารักดีนะถ่ายบนนี้กันดีกว่า Hey Min can you take from the ground? ခဏပဲမျက်နှာပေါ်လို့0 0 0နေ
ครับนี่นักท่องเที่ยวมาถ่ายมุมนี้กันเยอะมากเลยทุกคนเต็มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ บางคนก็มากันเป็นครอบครัวนะครับ ตอนนี้เทพก็พาทุกคนเดินมายังไม่ครบทุกชั้นเลยนะทุกคนสกายวอล์กเยอะมากหลายชั้นนะครับ 5-6 ชั้นเลยสกายวอล์ก แต่ละมุมก็จะมี บ่อนถ่ายรูปสวยๆนะครับเต็มเลยนะครับเนี่ย เราเดินกันต่อเลย โอ้ยเราสามารถเอาน้องหมาขึ้นมาได้ด้วยนะทุกคนนี่มีน้องหมาด้วย นะครับมีน้องหมาด้วยทุกคน
เขาชอบมากเลยอ่ะ
โอ้ยเรามาครั้งแรกเราก็รู้สึกติดใจแล้วนะครับทุกคน ผมว่าผมต้องมาเที่ยวที่นี่อีกรอบซะแล้วนะครับ แต่คงจะมาเที่ยวช่วงเวลานี้ระยะนี้ ไม่ค่อยได้นะทุกคนเพราะว่า หนึ่งมันเป็นฤดูฝนเนาะ ต้องมาเที่ยว หลังจากนี้นะครับผมหลังจากน่าจะเป็น ช่วง ปลายฝนต้นหนาวนะครับ ช่วงพฤศจิกาธันวาประมาณเนี้ย แต่ถ้ามาช่วงนั้นเราก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะให้เราเข้าฟรีหรือเปล่า
เหมือนโรงแรม
ตอนนี้เราก็มาทุกคนเดินมาถึงชั้นล่างสุดแล้วนะทุกคน ชั้นล่างสุดแล้ว ก็ถือว่าเขาเก็บ ทำสวนนะครับผม เก็บทุกมุมทุก สถานที่ได้แบบอย่างละเอียดแล้วก็สวยงามมากนะทุกคน ทุกคนหลังจากเรา ชม สวนลอยฟ้าที่ เซ็นทรัลพาร์ค เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเทพก็จะพาทุกคนเดินทางกลับกันแล้วนะครับ ไป ทุกคนตอนนี้เทพก็เดินมาถึง MRT สีลมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ